สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติมาอู่ทองครับสุพรรณบุรีครับมากับ เจ้าของโครงการสมิธค้าไม้ครับอยู่กำแพงเพชรครับส่งให้ลูกค้าอีกแล้วครับ นะหลังนี้ฮะโอ้โหท่านผู้ชมพื้นที่ สี่สิบแปด ตารางเมตรครับกว้าง หก ลึก แปด นะครับแล้วสมิธทำครัวแถมไปให้อีก อ่าสามคูณหก สิบแปด ตารางเมตรก็คือทำครัวแถมให้นะครับ ต่อไปจากตัวเรือนบ้าน นะครับแล้วก็จัดเสาใหญ่ให้ครับไปดูบ้านครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้กิตินะครับมาสุพรรณครับนะสุพรรณครับ บ้านหลังนี้นะครับบ้านทรงสามมุก นะครับเสาโดยเฉพาะขนาดคนโอบ ครึ่งนะท่านผู้ชม นะคือโอบไม่หมดนะฮะเสาใหญ่จริงๆนะครับบ้านหลังนี้นะฮะหน้ากว้างหกลึกแปด สี่สิบแปดตารางเมตรครับ นี่ฮะตอนนี้ฝนโปรยปลายมานิดหน่อยกิติก็ชิงถ่ายดูก่อนว่า ภาพสวยแค่ไหนครับท่านผู้ชม นี่เมื่อกี้เจ้าของบ้านนี่เอาต้นไม้ต้นไทรมาลงท่านผู้ชมดูสวยไหม ฮะบ้านหลังนี้ที่ดินกว้างแค่เจ็ดเมตรเองผมดูแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่าอยู่ใกล้เคียงกับญาติพี่น้องนะฮะใจคาอาจจะติดติดแดนนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่น้องกันพี่สาวกัน เจ้าของบ้านคุยอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะครับนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่สมิธส่ง ครั้งล่าสุดที่สมิธไปส่งที่เชียงใหม่ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับโอ้โหหลังนั้นก็ถือว่าใช้ได้ฮะ นะสวยหลังนี้โอ้โหหลังนี้ยิ่งโอเวอร์เลยท่านผู้ชมเสานี่โอเวอร์มากนะฮะขนาดคนโอบครึ่งนะฮะเสาหน้านะสองโอบครึ่งนะเด็กคนหนึ่งแล้วผู้ใหญ่คนหนึ่งกิติไปทดสอบโอบแล้วเมื่อกี้ใหญ่จริงๆท่านผู้ชม ส่งสามมุก เพื่อนๆสามารถสั่งทำได้นะฮะสั่งทำได้หรือว่าที่โครงการก็ทำเสาแบบนี้มีนะท่านผู้ชมนี่ดูเสาก่อนนะครับ อ่าจริงๆก็ต้องลงสีซ้ำอีกทีนะ แต่ว่าสมิธก็บอกคนลงไม่ทันแล้ววันนี้ฝนมันโปรยปลายมาแล้ว ท่านผู้ชมดูเสาก่อนผมไม่สามารถถ่ายข้างได้นะเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างบ้านให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูเสาก่อนท่านผู้ชมใหญ่จริงๆนะฮะใครอยากได้เสาใหญ่แบบนี้โทรหาสมิธเลยครับนะไม่มีโครงการไหนที่ให้เสาใหญ่ขนาดนี้และท่านผู้ชมดูใหญ่อะ ใหญ่มากๆนะครับลืมบอกเพื่อนๆนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงสามมุกนะครับฝาเฟียมนะครับแล้วก็ขายราคาแบบถูกๆนะใครอยากได้บ้านน็อคดาวน์ราคาถูกๆแบบนี้นะครับโทรหาร้านสมิธค้าไม้เลยเดี๋ยวผมจะไปโอบเสาให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นเสาไม้เก่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสภาพนี้ยังเกรด เอ นะท่านผู้ชมก็เรียกว่ากัดกัดไม้นะ เดี๋ยวกิติมีสิ่งของเกะกะนิดหน่อยนะ นะฮะถึงจะเกะกะก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆดูนะฮะเสาอะไรไม่รู้นะกิติโอบไม่มิดนะท่านผู้ชมดู นะฮะเนี่ยผมจะให้โอบแบบนี้นะเนี่ยโอบไม่มิดนะครับนะฮะ แบบต้องเหยียดแขนจริงๆนะฮะเนี่ยสมิธจัดให้ลูกค้าแบบนี้นะฮะลูกค้าก็ประทับใจแน่นอนครับท่านผู้ชม คนไหนจะซื้อบ้านน็อคดาวน์อย่าลืมโทรหาร้านสมิธนะครับเบอร์โทรศัพท์ดูดูใต้คลิปนะครับ ความสูงของบ้านหลังนี้สองเมตรยี่สิบนะครับสูงกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่แนะนำถ้าพื้นที่ขนาดไม่ถึงร้อยนะผมไม่แนะนำให้สามเมตรนะฮะ นะผมแนะนำแค่ประมาณ อ่าสองเมตรยี่สิบก็โอเคแล้วครับถือว่าสูงโปร่งแล้วนะสองเมตรยี่สิบนะท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่คือบ้านที่สมิธมาส่งที่อู่ทองนะครับนะส่วนมากทางภาคกลางเนี่ยโอ้โหเสาเนี่ยท่านผู้ชมถือว่าเสาเล็กเสาเหลี่ยม เสาหน้าหกเสาหน้าเจ็ดนี่น้อยนะทางภาคกลางทำบ้านน็อคดาวน์อย่างนั้นนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้เสาแบบว่าขนาดเนี่ยขนาดคนโอบแบบนี้นะอยู่ที่กำแพงเพชรจริงๆครับนะอีกอย่างเขาไม่ได้ทำลายป่าไม้นะครับคือเป็นไม้เก่าแล้วเกรด เอ จริงๆท่านผู้ชมนี่ขนาดน้องๆคนโอบนะฮะก็เป็นว่าเพื่อนๆซื้อบ้านของร้านสมิธนี่ไม่มีวันผิดหวังนะครับเราก็สามารถคุยได้นะครับจะเอาเสาเล็กกว่านี้ก็ได้เสาเหลี่ยมหน้าเก้าก็มีนะ นะเสาเหลี่ยมก็มีหน้าเก้านะครับดูมาดูฐานล่างนะครับก็วางฐาน วางรอดนี่ถือว่าแน่นนะสามสิบเซนสามสิบเซนนี่เขาเรียกว่า ถี่จัดแล้วนะ ปกติบ้านน็อคดาวน์นะเพื่อนๆเห็นก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบ สามสิบห้านะอยู่ตรงเนี้ยนะสามารถนี่ว่าถี่แล้ว แล้วก็ใส่เสคู่นะครับแต่ตรงตัวเรือนบ้านเนี่ยก็จะใส่เส เสริมไปอีกหนึ่งตัวนะครับเวลาแยกบ้านก็ต้องยกมาเป็นหลังๆนะตัวนี้ตรงกลางก็จะมีเสริมมา เสอีกชิ้นหนึ่งนะครับวันนี้ถ่ายทำยากนิดหนึ่งเพราะพื้นที่มันแคบเนาะเดี๋ยวค่อยดูตอนจบนะครับ กว้างหกลึกแปด สี่สิบแปดตารางเมตรส่วนตรงนี้คือที่เขาทำห้องครัวนะฮะห้องครัวจะทำออกไปอีกสามเมตรนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ได้ปูฝ้าเพดานนะเพราะถือว่าเป็นของแถมแถมให้ลูกค้านะครับคนไหนซื้อบ้านสมิธนี่จะมีการแถมให้นะครับแต่แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้สมิธตีฝ้าเพดานหรือว่าตีฝาใส่ทำให้เรียบร้อยเนี่ยคุยนอกรอบนะ นะต้องคุยนอกรอบนะครับสมิธนี่เป็นคนง่ายๆคุยง่ายนะครับนะ นะหลอกง่ายด้วยนะครับหลอกคุยหลอกถามนะฮะหลอกจี้หลอกขออ่ะขอดีที่สุดครับท่านผู้ชมถ้าเราขอเราจะได้แบบนี้เลย นะครับนี่คือห้องครัวสิบแปดตารางเมตร ที่ ทำแถมให้ลูกค้าส่วนตัวเรือนหกคูณแปด สี่สิบแปดนะฮะสี่สิบแปด ของแถมอีกสิบแปดเป็นหกสิบตารางเมตรคือบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชม นี่บ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่า ลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านปูกระเบื้องเสร็จเมื่อไหร่แล้วไม่มีสิ่งของเกะกะและติดตู้เนาะฮะโอ้โหนี่ใช้สอยนี่สบายสบายเลยพื้นที่กว้างขวาง ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดหนึ่งผมบอกก่อนว่าผมไม่สามารถถ่ายข้างบ้านได้ถ้าเพื่อนๆดูตอนท้ายคลิปแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะการทำโอ้โหดูประทับใจเสาไหม เสาแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้นะฮะต้องไปอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับแล้วก็คุยกัน นะครับนี่ถือว่าจัดให้ลูกค้าคนไหนอยากได้เสาแบบนี้บอกสมิธนะครับสมิธจัดให้ นะครับนี่แต่บอกก่อนว่าฝนมันอึมครึมนิดหนึ่งอะท่านผู้ชม นะอึมครึมนิดหนึ่งเหตุผลก็ฝนตกปลายๆเมื่อกี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับแค่เสานี่ก็กินขาดแล้วนะ <laughs> ไม่มีโครงการไหนจัดอย่างนี้ท่านผู้ชมกิตติรับประกันนะครับตอนนี้นายช่างกำลัง มุงกระเบื้องใกล้เสร็จแล้วครับบอกก่อนว่าสมิธยังไม่ได้ลงสีซ้ำให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงแน่นอนเพราะวันนี้มืดฝนลงไม่ได้นะตาสีต้องแบบสว่างหน่อยขึ้นมาสามขั้นบันไดนะจากหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วนไปขวานะครับอีกเจ็ดขั้นบันไดความกว้างบันไดก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชม เราจับลูกกรงก็ทำเป็นรอห้านะครับนี่เป็นรอห้าก็เรียกว่า ลูกกรงลูกฟักนะท่านผู้ชมลักษณะของ อ่ารูปดาวนะฮะฝ้าเพดานตีเป็นรูปดาวนะครับจริงๆแล้วก็ทำได้หลากหลายนะฮะไม่ใช่แต่ดาวนะฮะท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะใส่ไฟตะเกียงให้นะฮะนี่ไฟตามลูกค้าต้องการนะครับนี่ใส่ไฟตะเกียงหรือว่าไฟตกแต่งนะครับหลอด แอล อี ดี นะฮะประหยัดไฟ นะครับนี่ฮะขึ้นมาถึงระเบียงนะฮะ ซุ้มบันไดลืมบอกเพื่อนๆว่าสองคูณสาม ส่วนระเบียงนี่ก็สองคูณสามตรงนี้ก็หกตารางเมตรแต่สมิธทำมานั่งแห่ไอ้พนักพิงมันยื่นไปอ่านอกตัว อ่านอกตัวเสาประมาณอ่า ห้าสิบหกสิบเซนนะฮะดูว่ากว้างขวาง นะสองคูณสามหกตารางเมตรก็คืออ่าพนักพิงม้านั่งนะครับตรงระเบียงด้านหน้าตัวทางเข้าห้องนะครับฝ้าเพดานตีเป็นรูปดาวความลึกก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนสิบเซนประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะฝ้าเพดานสมิธก็ใช้ไม้สักตีให้ลูกค้านะครับเพื่อความสวยงาม นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมลักษณะหน้าบ้านหน้าระเบียง นะครับมองไปข้างไกลๆได้เลยนะได้บรรยากาศนะตื่นเช้ามามานั่งจิบกาแฟตรงนี้นะฮะส่วนห้องรับแขกอยู่นี่ท่านผู้ชม บานประตูเป็นบานสไลด์นะครับเป็นลูกฟักนะครับเรามาปิดดูว่าประตูเป็นยังไงครับท่านผู้ชมเป็นรูปอ่ารูปทรงแตงโมอ่ะผ่าซีกนะไม่มีกระจกนะท่านผู้ชมนะครับก็ดีฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับเอาไม้เนี่ยดีแล้วครับถ้าเป็นกระจกเนี่ยโหไม่จ่าชีพเข้าได้อีกนะฮะแต่บางคนก็ใช้กระจกนะ ใช้กระจกเพื่อความสวยงามอันนี้เขาคงไม่คิดอะไรล่ะนะบ้านก็คงมิดชิด เปิดประตูเข้ามาเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะฮะบ้านหลังนี้นะครับแปด สี่สิบแปด ตารางเมตรก็แบ่งเป็นโซนซุ้มบันไดนะครับนะฮะและบันไดทางขึ้นและบันไดระเบียงก็อ่าประตูอ่าพื้นระเบียงก็ประมาณอ่าสิบแปด ตารางเมตรนะครับสามคูณหกคูณหกเดี๋ยวนะพูดผิดหกคูณสอง สิบสอง ตารางเมตรกิติผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับนี่คือ อ่า ห้องรับแขกนะเมื่อกี้ถามแม่บ้านเจ้าของนะฮะลูกค้าบอกว่าจะทำเป็นห้องนอนผมว่าเสียดายจังเลยห้องนี้ทำห้องรับแขกดีกว่าครับแล้วไปนอนในห้องนอนที่กว้างขวางกว่าขนาดสามคูณสี่จุดห้านะครับอันนี้คือสาม สามคูณสามนะ ก็แนะนำนะฮะถ้าซื้อทีวีเนี่ยก็ประมาณสามคูณสามก็เป็นจอแบนแล้วกันหรือว่าไม่เหมาะก็เอาแต่โซฟารูปตัว แอล แล้วกันนะครับตรงนี้ถ้าทำห้องรับแขกนิดนึงนะครับจะได้ไม่ต้องอ่าไม่ต้องทำเป็นห้องนอนหมดนะครับจะได้แบบไว้พักผ่อนนะครับนอนเฉพาะช่วงกลางคืนเข้าห้องโน้นท่านผู้ชม นะฮะเห็นขาช่างนั้นก็คือช่อง service นะครับท่านผู้ชมไว้เวลาเกิดปัญหาระบบสายไฟนะฮะอยู่ไปสักปีสองปีเจ้าของบ้านหรือว่าลูกค้าเนี่ยขึ้นไปดูได้ด้วยตัวเองนะครับขึ้นไปตรวจสอบความแข็งแรงความทนทานของสายไฟดีแล้วครับทำช่อง service ไว้สามารถขึ้นเข้าไปดูแลได้ง่ายนะครับนะครับนี่คือลักษณะของห้องรับแขกขนาดเก้าตารางเมตรนะท่านผู้ชมนะครับโอ้โหนะฮะโดยเฉพาะไม้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูไม้ปูพื้นนะครับก็หน้าบ้านบ้านหลังนี้กว้างหก หกก็ต้องใช้ไม้แผ่นยาวหกเมตรนะครับก็คือแผ่นเดียวไปเลยนะครับตีระหว่างห้องรับแขกไปห้องนอนนะฮะประตูปิดเปิดนะครับเป็นประตูบานทึบนะครับเพื่อความมิดชิดแต่หน้าต่างนี่เป็นบานวีโก้ทรงยาวนะฮะเล่นกระจกบางส่วนนี่คือห้องรับแขกขนาดกว้างสามเมตรนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะมืดนิดหน่อยนะฮะฝนมันครึ้มๆนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรดูพื้นลายไม้สวย ไม้ปูพื้นก็จะเป็นไม้ตะแบกมีไม้ไม้แดงอยู่ฮะไม้สองแผ่นสามแผ่นมีไม้โมกมงคลด้วยแล้วก็ที่เหลือเป็นไม้ตะแบกนะท่านผู้ชมโอเคนะครับพอพอดูออกนะครับเพื่อนๆพอดูไม้ออกนะครับท่านผู้ชมนี่คือห้องนอนขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบนะครับและตัดห้องน้ำไปหนึ่งเมตรห้าสิบอยู่ในห้องนอนนะครับท่านผู้ชมปลั๊กไฟติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับอามาดูฝ้าเพดานนะฮะตรงห้องนอนก็จะทำเป็นรูปดาวดาว ดาวอะไรอะรูปดาวเนาะดาวกระจายหรือเปล่านะประมาณนั้นนะฮะความลึกประมาณสิบเซนถึงสิบสองเซนหน้าต่างบานอ่าวีโก้มองออกข้างได้นะท่านผู้ชมนะมองไปไกลๆนะฮะมองเห็นถนนนะครับนี่บรรยากาศของบ้านไม้จริงๆนะครับมันอยู่ที่ความชื่นชอบของลูกค้าด้วยนะครับส่วนห้องน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีมุมมืดอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาปูกระเบื้องนะฮะนี่เจ้าของบ้านโอ้มืดไม่ไม่ดูดีกว่าท่านผู้ชม นะห้องน้ำมันก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับนะฮะสมิธก็ทำห้องน้ำไว้ให้ขนาดอ่าหนึ่งเมตรห้าสิบคูณอ่า สามเมตรนะครับตอนนี้เข้ามาอีกห้องนอนหนึ่งครับเอ้ยนะฮะนี่ห้องที่สองนะห้องนอนที่สองนะท่านผู้ชมห้องนี้ก็ขนาดสามเมตรนะครับสามคูณสาม เก้าตารางเมตรแค่นี้ก็โอเคแล้วครับนะครับสรุปว่ามีบ้านหลังนี้มีสองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็มีหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงและก็หนึ่งหนึ่งห้องอะไรทำเป็นห้องครัวได้นะท่านผู้ชมถ้าอยู่สองคนตายายนะห้องครัวแต่ก็บอกแล้วก็จะทำไว้ข้างล่างนะท่านผู้ชมนี่ฮะนายช่างกำลังอ่า อ่าก็เรียกว่า เช็คความเรียบร้อยของ อ่าเนื้องานที่กำลังทำอยู่นะครับโอเคครับเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วนะครับว่าบ้านสมิธเนี่ย อ่าก็ทำเนี่ยโหหลังใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับดูแล้วมันใหญ่ใช่ไหมจริงๆแล้วพื้นที่สี่สิบแปดตารางเมตรนะแต่ดูว่าใหญ่แล้วก็ใส่เสาใหญ่ นะพอใส่เสาใหญ่แล้วมันความก็เรียกว่าคับนะปริมาณมันคับขึ้นมาดูแล้วมันใหญ่ นะจริงๆความแข็งแรงมันอยู่ที่เสานี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับโอเคนะครับสมิธค้าไม้ส่งบ้านอำเภอ อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับซึ่งเสาใหญ่ขนาดนี้ลักษณะทรงแบบบ้านแบบนี้นะหายากนิดหนึ่งภาคกลางเนาะอาจจะหายากนิดหนึ่งจะเป็น ไซส์ขนาด เล็กๆกระทัดรัดนะฮะวางหัวไร่ปลายนาแต่นี่คือเกินความเป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับราคาไม่แพงนะท่านผู้ชมสมิธขายไม่แพง ส่วนคนไหนที่ดีดูคลิปกิติอยู่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เริ่มบอกตรงๆเลยสารภาพเลยเพื่อนๆเริ่มหมดแรงในการเดินทางนะครับค่าใช้จ่ายสูงเหลือเกินท่านผู้ชมไม่กล้านะเดี๋ยวนี้ไม่กล้าเดินทางไหนไปไหนเลย ถ้าเจ้าของโครงการไม่เรียกใช้ก็กิติไม่ค่อยตะเวนเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับคนไหนอยากได้บ้านน็อคดาวน์ที่เสาขนาดคนโอบ นะฮะแบบนี้นะท่านผู้ชมแล้วราคานี่โหเพื่อนๆดูใต้คลิปวิดีโอนะเขาขายไปได้ไงนะครับเอาเป็นว่าเราซื้อบ้านเราต้องต้องการคุณภาพด้วยเราต้องการแบบ มันคือมันตอบโจทย์อะนะเสาก็ใหญ่เสก็ใหญ่นะเสก็วางรอดก็วางแน่นมากสามสิบเซนนะครับแล้วก็รูปทรงก็สวยงามโดยเฉพาะฝาเฟียมนะครับท่านผู้ชมเฟียมนี่ทำยากนะท่านผู้ชมนะทำยากวุ่นวุ่นวายยุ่งยากนะครับนะแต่ว่า ถ้าทำฝาธรรมดามันก็ปกติธรรมดาสมัยโบราณสมัยรุ่นปู่รุ่นย่าเรานะคือโบราณง่ายๆผมก็ทำได้แต่แบบนั้นแต่นี้ผมทำไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับต้องใช้ฝีมือแล้วก็ต้องใช้ก็เรียกว่าเวลาด้วยแล้วก็ยุ่งยากนะก็ถือว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งโอเคบ้านหลังนี้ทรงสามมุกยกสูงมีซุ้มบันไดมีระเบียงมีห้องรับแขกมีสองห้องนะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำข้างล่างทำเป็นห้องครัวได้เพราะสมิธแถมให้สิบแปดตารางเมตรบ้านหลังนี้ ถ้ารวมของแถมรวมตัวบ้านสี่สิบแปดบวกของแถมอีกสิบแปดตารางเมตรเพื่อนๆพอตัดสินใจได้ไหมว่าจะซื้อโครงการไหน อ่ะคิดเองฮะกิตติไม่ชี้นำมากมายแต่อยากให้ซื้อสมิธ <laughs> เขาขายถูกขายถูกจริงๆถูกจนหน้าหมันไส้ฮะพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมโอเคนะครับกิตติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการเดินทางนะครับส่วน Super Thanks อยู่ข้างล่างถ้าช่วยซื้อได้ก็ยิ่งดีครั้งแรกที่พูดนะครับท่านผู้ชมวันนี้กิตติไปก่อนนะครับอย่าลืมดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงรอบตัวบ้านนิดหนึ่งไม่บรรยายแล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างตัวบ้านนอกนอกกรอบนอกถนนหน่อยเพราะว่าบ้านหลังนี้ที่ดินพื้นที่ก็อาจจะจำกัดนะครับกว้างแค่เจ็ดเมตรนะครับก็วางชิดชิด ชิดรั้วเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจข้างๆบ้านนิดหนึ่งให้เพื่อนๆเห็น นะฮะดูความสวยงามนะฮะอาจจะภายในเนี่ยผมส่องไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน นะครับ บ้านหลังนี้นะฮะท่านผู้ชมอยู่ในอู่ทองนะฮะ หากเพื่อนๆขับรถผ่านก็แวะเข้ามาดูได้แต่อย่าเข้าไปในบ้านก่อนนะก็มีรั้วรอบขอบชิดนะท่านผู้ชมนะฮะไม่ต้องเข้าไปในบ้านนะฮะอู่ทองนะครับอยู่ข้างหลังอ่ามิชลิน นะฮะอยู่ด้านหลังมิชลินนี่นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม สวยไหม นะสวย โอเคนะครับ ก็ รายละเอียดบางอย่างก็ยังเก็บตกอยู่ให้ดูความสวยส่วนที่เหลือก็อย่าว่ากันนะฮะเพราะว่านี่สมิธยังไม่ใส่ตรงนี้ตัวครอบตัวนี้เสร็จเลย นะครับสีอะไรยังไม่ได้ลงนะที่ผมถ่ายเนี่ย นะยังไม่ได้ลงตรงนี้ก็ทำแถมให้นะท่านผู้ชมนะห้องครัวสิบแปดตารางเมตรนี่แถมให้ แถมคือจริงๆแล้วถ้าคิดรวมก็หกสิบตารางเมตรอะราคานี้ขายไม่ได้นะท่านผู้ชม นะครับถ้าคิดรวมนะหกสิบตารางเมตรหาร ราคาที่อยู่ใต้คลิปนี่ก็ถือว่า ถูกมากนะฮะ เขาเรียกว่าถูกขนาด หมื่นกว่าหมื่นกว่า ต่อตารางเมตรอะ โอเคนะฮะโอ้ จบคลิปนะครับ